เอ ศุภชัยไลฟ์สดแจงสาเหตุอั้มครวญเพลงวาดไว้หลังเลิกไฮโซพก หนึ่งในประเด็นที่ถูกจับจ้องในเรื่องราวข่าว Talk of the Town กรณีอั้มเลิกพกและมีชื่อของแมท ภีรนีย์เข้ามาเกี่ยวข้องในข่าวด้วยก็คือเรื่องราวในงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่บ้านเอ ศุภชัย ซึ่งวันนั้น อั้มพัชราภาได้ร้องเพลงของโบกี้ไลออนอย่างเพลงวาดไว้ โดยเนื้อหาเพลงนั้นเศร้าเอามากๆเป็นการเอ่ยถึงคนรักที่กำลังจะจากไป และบอกว่าเธออยู่ได้ไหมถ้าฉันไม่อยู่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยกันว่ารักของเธอสั่นคลอนหรือเกี่ยวข้องกับชีวิตตัวเองหรืออย่างไร ก่อนจะมีการยืนยันว่าอั้มพกได้ยุติความสัมพันธ์กันแล้วจริงๆ กับประเด็นนี้ล่าสุดพี่เอ ศุภชัยออกมาชี้แจงผ่านไลฟ์สดเรียบร้อยแล้ว โดยผู้จัดการคนสนิทของตัวแม่คนงามชี้แจงว่า เรื่องวันนั้นเดี๋ยวพี่เอจะเล่าให้ฟังทำไมพี่อ้ำร้องเพลงวาดไว้ของโบกี้ไลออน ซึ่งพี่เอรักน้องมากเหมือนกันเป็น FC และพี่อ้ำนั่งรถมากับป้ายุ้ยมาเซอร์ไพรส์พี่เอว่าที่บ้านต้องเมาเขาอยู่แน่ ซึ่งเราก็เมาจริงๆ พี่เอขนหัวลุกมากเราพูดถึงพี่อ้ำทั้งวันเลย ป้ายุ้ยก็เปิดเพลงนี้ให้พี่อ้ำฟัง บอกรู้ไหมจริงๆแล้วเพลงนี้ร้องไว้ให้พี่เอ พี่กระเทยบอกไว้อย่าร้องไห้ ถ้าเธอไม่อยู่พี่เอก็เหมือนเป็นพี่สาวพี่อ้ำ เขาบอกว่าเหมาะกันมากเพลงนี้สองคนนี้ พี่อ้ำก็บอกว่าไม่ได้เศร้าอะไรเลย ไม่คิดถึงเนื้อหาอะไรของเพลงเลย แต่แค่ชอบร้องอยากร้อง เหมือนพี่อ้ำกับพี่เอแค่นั้นค่ะ